ผลข้างเคียงที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยที่ใช้ยามุ่งเป้ากลุ่ม anti-EGFR ในคนไข้มะเร็งปอด โดยปกติแล้วยามุ่งเป้ากลุ่ม anti-EGFR ที่ใช้ในคนไข้มะเร็งปอดจะพบผลข้างเคียงที่เป็นลักษณะผื่นบริเวณผิวหนังคล้ายสิว โดยที่ความรุนแรงจะมีตั้งแต่เป็นน้อยๆ อาจจะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆสิวขึ้นตามบริเวณใบหน้าลำตัวหนังศีรษะ จนเป็นผื่นปริมาณมากได้ทั้งบริเวณต่างๆ ตามร่างกาย ผิวจะมีความแห้ง ลอกเป็นขุย อาจจะมีความผิดปกติที่เล็บ โดยเฉพาะบริเวณขอบเล็บหรือจมูกเล็บ มีเล็บเปราะแตกหักได้ง่าย ในคนไข้บางรายอาจจะมีอาการท้องเสีย โดยเฉพาะในช่วงแรกๆ หลังจากที่มีการเริ่มทานยาไป บางรายอาจจะถ่ายท้องเสียแค่เล็กน้อย แต่บางรายก็อาจจะมีท้องเสียเป็นจำนวนมาก หากมีอาการท้องเสียมาก อย่าลืมแจ้งแพทย์ผู้รักษาเพื่อทำการให้ยา ในคนไข้บางรายอาจจะมีอาการเจ็บปาก เป็นแผลในปากทำให้รู้สึกแสบหรือเจ็บเวลาที่ทานอาหาร ส่วนผลข้างเคียงชนิดรุนแรง แต่ว่าพบได้น้อยอยู่ที่ประมาณ 1-3% ก็คือ ในคนไข้บางรายอาจจะเกิดอุบัติการณ์ที่เรียกว่าปอดอักเสบ ซึ่งมีความรุนแรง ดังนั้นหากมีอาการไอเหนื่อยมากขึ้น หรือรู้สึกหายใจได้ไม่ดีหลังจากที่เริ่มทานยาไป อย่าลืมรีบแจ้งแพทย์ที่รักษาเพื่อทำการรักษาต่อไปค่ะ